ตัว ลอจุฬาระวังนี่นะครับก็เกิดจากการที่ผมไปอ่าน repost ของคุณสถาพรจุตมะตังนะครับซึ่งท่านก็โพสต์เรื่องคัมภีร์มูลกัจจายวัดสว่างโพทองของท่านพระครูสิมมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ที่จริงท่านจะโพสต์เรื่องลิงลายของคัมภีร์ใบลานแต่ว่าผมก็เหลือบไปเห็นตัวลอจุฬาซึ่ง สองพันสี่ร้อยหกสิบ เนี่ยตัวลอจุฬาเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นรูปแบบนี้นะผมก็เลยลองมาดูว่าตัวลอจุฬาเนี่ยตั้งแต่ สองพันหนึ่งร้อย กว่าๆจนกระทั่งถึง สองพันสี่ร้อย กว่าๆเนี่ยนะครับมีรูปร่างอย่างไรบ้างนะครับก็เขียนไว้ว่าระวังเพราะว่าจริงๆรูปแบบท่านจะใช้ตัวนี้หรือเปล่าก็ต้องมีการสอบเทียบกับหลายๆฉบับด้วยกันนะครับตัวลอจุฬาในช่วง สองพันหนึ่งร้อย กว่าๆ สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับสันฐานของตัวลอจุฬาเนี่ยน่าจะมีสองรูปแบบด้วยกันเขียนโดยที่ไม่ยกมือเขียนด้วยตัวลอจุฬาเส้นเดียวเริ่มจากหัวอักษรหัวอักษรนี้อยู่ต่ำนะครับต่ำในตำแหน่งของสระอุสระอูนะครับเป็นการขมวดหัวแล้วก็โค้งงอขึ้นไปด้านบนนะครับก็จะสรุปเป็นตารางนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง สองพันหนึ่งร้อยสิบหก สองพันหนึ่งร้อยสิบหก เขียนด้วยตัวงองูก่อนนะครับอาจจะมีเส้นเชื่อมติดกันก็ได้ไม่เส้นเชื่อมติดกันก็ได้ตัวลอจุฬารูปที่สองนี่นะจะคล้ายกับ สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง มากเลยทีเดียวนะครับก็คืออาจจะไม่เริ่มขมวดหัวก็ได้นะครับอาจจะเริ่มที่ตัวงองูก่อนแต่ว่าเส้นล่างของงองูก็โค้งงอเป็นขมวดเป็นก้นหอยลงมาเป็นเส้นล่างของตัวลอจุฬานะครับนี้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นลอจุฬารูปที่หนึ่งรูปที่สองก็เป็นงองูนี่แหละครับแล้วก็มีเส้นดิ่งขีดลงมาแล้วก็โค้งเป็นวงกลมเข้าหรือไม่เป็นวงกลมเข้าก็ได้นะครับ แต่ว่าสันฐานของตัวเส้นล่างเนี่ยก็จะเป็นเส้นดิ่งยาวลึกลงมาขนาดหนึ่งเท่าของตัวงองูเลยทีเดียวนะครับอันนี้เป็นตัวอักษรตัวลอจุฬาในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง หรือว่า สองพันหนึ่งร้อย กว่าๆนะครับ ทีนี้มาดูตัวลอจุฬา สองพันสองร้อย นะครับถึง สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หรือว่าในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม นะครับตัวลอจุฬานี่ก็มีสองรูปเหมือนกันนะครับรูปที่หนึ่งก็คือเขียนด้วยเส้นเดียวนั่นเองนะครับเส้นล่างของลอจุฬาก็อยู่ตำแหน่งเดียวกันกับสระอุสระอูส่วนอันที่สองก็เขียนเป็นรูปงองูก่อนนะครับจากนั้นก็มีเส้นดิ่งเขียนเป็นรูปตัวงองูแต่ว่าเส้นล่างของงองูอาจจะเป็นขมวดโค้งลงมามากนิดหนึ่งนะจากนั้นก็จะมีเส้นดิ่งแล้วก็ดิ่งลงมาลึกมาพอสมควรนะครับแล้วก็โค้งไปด้านขวาแล้วก็บางทีก็ขมวดปลายอักษรบางทีก็ไม่ขมวดก็ได้นะครับแล้วก็อันที่สามนะครับเรื่องวิทุรบัณฑิต สองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ก็เป็นสันฐานของงองูเหมือนเดิมแล้วก็มีเส้นล่างซึ่งจะต่อกันกับตัวงองูก็ได้ไม่ต่อกันก็ได้สรุปสันฐานของตัวลอจุฬาในช่วง สอง พันสองร้อย กว่าๆก็จะมีสองรูปด้วยกันครับรูปที่หนึ่งก็คือเขียนครั้งเดียวโดยที่ไม่ยกมือเลยรูปที่สองก็คือเขียนคล้ายๆกับตัวงองูก่อนจากนั้นก็เติมเส้นดิ่งลงมาเส้นดิ่งเนี่ยลงมาลึกประมาณหนึ่งเท่าถึงสองเท่าของตัวอักษรแต่ว่าพอลึกลงมาลึกแล้วท่านก็โค้งไปด้านขวานะครับทีนี้ช่วงที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของตัวลอจุฬาเนี่ยน่าจะเป็นช่วง สองพันสามร้อย นะครับ สองพันสามร้อย ก็ไม่ใช่ สองพันสามร้อย ต้นๆนะครับเป็น สองพันสามร้อยห้าสิบ กว่าๆนั่นนะครับก็คือ ครึ่งหลังของพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ นะครับตัวลอจุฬาเริ่มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับรูปที่หนึ่งครับเวสสันดรชาดก สองพันสามร้อยห้าสิบหก คำว่าจุลสังกาศทีนี้มันเปลี่ยนแปลงอย่างไรมันเป็นเส้นเดียวอยู่ก็จริงนะแต่ว่าตัวเส้นโค้งด้านล่างเนี่ย ไม่ได้อยู่ตำแหน่งของสระอูสระอูนะครับยกขึ้นไปเท่าเพื่อนเลยครับยกขึ้นไป วางไว้ในตำแหน่งเส้นล่างของพยัญชนะทั่วไปนะแต่ว่าเส้นบนเนี่ยท่านจะยกสูงขึ้นยกสูงขึ้นกว่าเพื่อนอีกอยู่ตำแหน่งสระอีสระอีนั่นแหละครับเลยพยัญชนะตัวอื่นเข้าไปสูงกว่าเพื่อนเขาเนี่ยครับสันฐานไม่เปลี่ยนแปลงแต่ว่าตำแหน่งที่วางของตัวลอจุฬารูปที่หนึ่งนี่เปลี่ยนแปลงไปก็คือยกสูงขึ้นรูปที่สองก็มีลักษณะเหมือนเดิมก็คือเขียนด้วยตัวงองูก่อนจากนั้นก็เขียนเส้นด้านล่างเป็นการขมวดโค้งไปด้านขวานะครับ สองพันสามร้อยหกสิบสี่ นะครับก็จะเป็นรูปที่เขียนด้วยเส้นเดียวแต่ว่าไม่ยกสูงขึ้นมีสามรูปแล้วครับในช่วง สองพันสามร้อย เนี่ย อีกรูปหนึ่งนะครับอันนี้เป็นจารึกเทียมพระแก้วนะครับซึ่งท่านก็บอกว่าสร้างโดยเจ้าอนุวงศ์แห่งนครเวียงจันทร์ตัวลอจุฬาของท่านก็เขียนด้วยงองูก่อนจากนั้นก็เพิ่มเส้นดิ่งลงมาข้างล่างโค้งไปด้านขวาก็มีรูปเป็นตัวลอจุฬานะครับตัวลอจุฬาเนี่ยเราพบเป็นพยัญชนะสะกดด้วยนะครับแต่ว่าพยัญชนะสะกดในลักษณะสะกดแบบคำในบาลีสันสกฤตท่านใช้วิธีการสังโยค พยัญชนะตัวสะกดก็วางไว้บนพยัญชนะตัวตามอย่างเช่นคำว่าทันหะมันดาละโกฏกัง ตัวลอจุฬาเนี่ยวางไว้บนหอหีบนะครับซึ่งพอเราดูตัวนี้อ๋อเราเข้าใจทันทีว่าทำไมท่านใช้ตัวลอจุฬาที่เขียนด้วยเส้นเดียว ไม่ได้เขียนเป็นงองูแล้วใช้เส้นดิ่งลงมาข้างล่างเพราะว่าเมื่อใดที่เราเขียนเส้นดิ่งลงมาข้างล่างเนี่ยมันจะเทอะทะอาจจะชนกับพยัญชนะที่วางไว้ข้างล่างคือหอหีบก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นที่ใช้ได้ง่ายที่สุดก็น่าจะเป็นตัวลอจุฬาที่ไม่มีเส้นดิ่งข้างล่างก็คือลอจุฬาที่เขียนครั้งเดียวโดยไม่ยกมือนั่นเองนะครับ สรุปตัวลอจุฬาในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ นะครับ สองพันสามร้อย เนี่ยนะก็จะมีสองรูปเหมือนเดิมแต่ว่าตำแหน่งที่วาง ของตัวลอจุฬานี่เปลี่ยนแปลงไปเดิมทีวางตำแหน่งเส้นล่างเนี่ยอยู่ตำแหน่งของสระอุสระอูนะฮะแต่ว่าในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยยกไปเท่ากับเส้นล่างของพยัญชนะทั่วไปนะครับแต่มันก็จะมีคือเส้นบนนี่จะยกสูงขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้ตัวลอจุฬารูปที่หนึ่งเนี่ยจะมีขนาดความสูงเป็นสองเท่าของพยัญชนะตัวอื่นนะครับ รูปที่สองก็คือรูปงองูแล้วก็มีเส้นดิ่งอาจจะเป็นเส้นดิ่งขมวดโค้งหรือเส้นดิ่งดิ่งลงมาข้างล่างแล้วก็ขมวดไปด้านขวานี้ก็ได้นะครับจากนั้นมาร้อยปีนะครับเอาร้อยปีมาให้ดูเลยนะครับ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ นะ ตัวรอจุฬานี่ก็เริ่มที่จะนิ่งแล้วครับตัวสันฐานของตัวรอจุฬาที่เป็นงองูเนี่ยเริ่มที่จะไม่พบแล้วเราพบแต่ตัวรอจุฬาที่มีการเขียนครั้งเดียวโดยที่ไม่ยกมือนะครับก็คือรอจุฬาที่ขมวดหัวอักษรแล้วก็โค้งไปด้านซ้าย แล้วก็เป็นเส้นหน้าโค้งงอแล้วก็ขึ้นไปเป็นเส้นบนนะครับเราจะพบตัวรอจุฬาตัวนี้นะครับแต่ว่าสันฐานอาจจะมีแตกต่างกันบ้างบางทีก็มี มีเหลี่ยมมีมุมบางทีก็ไม่มีเหลี่ยมไม่มีมุมนะครับแต่เป็นที่น่าแปลกใจนะครับว่าในช่วง สองพันสี่ร้อยหกสิบ เนี่ยเราพบการเขียนตัวรอจุฬาสองรูปก็มีแต่เป็นลักษณะเฉพาะของท่านนะครับอย่างเช่น งานเขียนของพระครูสิมมาเรื่องมูลกัจจัยวัดสว่างโพทองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดท่านก็เขียนด้วยตัวรอจุฬาสองรูปรูปที่หนึ่งก็คือรูปที่เป็นเขียนด้วยเส้นเดียวนั่นแหละครับรูปที่สองก็คือตัวงองูแล้วก็มีเส้นดิ่งลงมาข้างล่างอันนี้ก็สันนิษฐานได้หลายอย่างหลายประการสันนิษฐานข้อที่หนึ่งก็คือว่า ในท้องถิ่นนั้นๆนะในท้องถิ่นอำเภอสุวรรณภูมิมีการใช้รอจุฬาสองรูปอันที่สองก็คือพระครูสิมมาเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรู้เพราะว่าเป็นสำนักมูลกระจายใช่ไหมเป็นผู้ที่มีความรู้อ่านงานเขียนก่อนหน้านี้เป็นร้อยสองร้อยปีเจอตัวรอจุฬานี่สองรูปแล้วท่านก็นำมาใช้ เฉพาะคัมภีร์ใบลานของท่านหรือว่าเฉพาะสำนักของท่านก็จะใช้สองรูปนี้นะครับทีนี้มาดูรอจุฬาในรูปแบบของฟอนต์นะครับฟอนต์ในปัจจุบันผมก็เอามาให้ดูสี่ฟอนต์ฟอนต์มหานงฟอนต์ของราชบัณฑิตฟอนต์ของสถาบันวิจัยศิลปะและวัฒนธรรมอีสานและฟอนต์วรสุโธนะครับเห็นสันฐานชัดเจนนะครับว่าฟอนต์ลำดับที่หนึ่งที่สามที่สี่เนี่ยมีลักษณะคล้ายคลึงกันแต่ฟอนต์ลำดับที่สองของราชบัณฑิตเนี่ยเป็นฟอนต์ที่เขียนด้วยตัวงองูแล้วก็มีเส้นดิ่งลงมาข้างล่างซึ่งอันนี้ก็เป็นสันฐานของรอจุฬาตั้งแต่พุทธศตวรรษยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แต่ว่าในช่วงพุทธศตวรรษที่ยี่สิบห้าเนี่ยไม่ค่อยปรากฏรูปแบบนี้นะครับแต่ว่าก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่ามีการนำเข้าไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับทำให้เราเห็นว่าเออ มันมีด้วยหรือรูปแบบตัวรอจุฬาแบบนี้มีครับเป็นรอจุฬาเก่าตั้งแต่เริ่มต้นนะจนถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบ กว่าๆก็เจอรอจุฬารูปนี้อยู่นะครับมาดูวิธีการเขียนนะครับตัวรอจุฬาเนี่ยของมหานงเนี่ยฮะท่านก็เขียนตัวรอจุฬาโดยที่สันฐานของรอจุฬาเนี่ยก็เท่ากับตัวกอไก่ตัวนอหนูสันฐานเท่ากันนะอาจจะมีปลายอักษรยกสูงขึ้นส่วนของราชบัณฑิตสันฐานหลักก็คืององูเนี่ยอยู่ในบรรทัดอยู่นะครับเท่ากับตัวอื่นแต่ว่าเส้นดิ่งลงมาข้างล่างเนี่ยขนาดเท่าตัวของงองูเนี่ยลงมาข้างล่างนะครับในตำแหน่งของสระอูสระอูนะครับอันนี้เป็นแบบเดิมนะครับต่อไปเป็นตัวรอจุฬาของสถาบันวิจัยศิลปะและวัฒนธรรมอีสานสันฐานของรอจุฬาก็เท่ากับตัวอื่นๆนะครับต่อไปเป็นฟอนต์วรสุโธนะครับตัวรอจุฬาก็เท่ากับตัวอื่นๆเช่นกันนะครับสำหรับตัวรอจุฬาปฐมเหตุเกิดจากการอ่าน report ของท่านสถาพรจุตมะตังนะครับซึ่งเป็นคัมภีร์ใบลานจังหวัดร้อยเอ็ด สอง พันสี่ร้อยหกสิบ ของพระครูสิมมาจึงทำให้เห็นความคงอยู่และมีอยู่ของตัวลอจุฬาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง จนถึงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า ในกลางๆพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า ก็มีการใช้ตัวลอจุฬาสองรูปอยู่ แล้วก็ในปัจจุบันนะครับมีการผลิตฟอนต์ก็ปรากฏตัวลอจุฬาครบทั้งสองรูปนะฮะแต่ว่าในแต่ละฟอนต์ก็จะมีรูปเดียวอาจจะไม่นำเสนอทั้งสองรูปอาจจะเพื่อความไม่สับสนนะครับสำหรับตัวลอจุฬาระวังเนี่ยฮะก็จะประมาณนี้นะครับผม